ครับในกรณีที่ยางรถเราเนี่ยไม่ดำนะครับ เราสามารถทำน้ำยาเคลือบยางดำ มาเช็ดเองได้นะทุกคนรถเราจะใหม่ไม่ใหม่เนี่ยมันอยู่ที่ยางครับทุกคน ถ้ายางเราใหม่ยางเราดำมันก็จะดำเดี๋ยววันนี้ผมจะมา ทดสอบน้ำยาทำเองนะครับ ให้ดูกันครับว่าเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวผมจะแบ่งนะฮะเดี๋ยวผมจะแบ่งตรงนี้ไว้ก่อนนะฮะให้เห็นว่า บริเวณไหนเป็นยางที่ไม่ได้เช็ดนะฮะก็คือจะแบ่งครึ่งแบบนี้นะทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะฉีดน้ำยาที่ทำมานะฮะ โอ้ลมแรงมากเลยเนี่ยนะครับ น้ำยาตัวนี้จะเป็นน้ำยาทำเองนะครับ ทุกคนแล้วเราก็จะเช็ดไปนะฮะเนี่ยนะฮะเห็นไหมครับ เป็นไงครับดำแวบเลยเห็นไหมครับดำเลยนะฮะแค่นี้ก็ยังดำแล้วทุกคนเนี่ย เป็นน้ำยาที่เราทำเองนะฮะทุกคน เอาละ เป็นไงบ้างครับทุกคน ดำดูดีนะฮะทุกคนเดี๋ยวผมจะแกะกระดาษออกให้ดูนะครับ ความแตกต่าง ครับก็บริเวณที่ติดกระดาษกาวตรงนี้จะเห็นนะฮะว่าจะเป็นคนละอย่างกันเลยนะฮะ ดำและเกาะนานนะเท่าที่ผมทำมานะฮะโดยวิธีนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันนะครับ ทุกคน เอาครับสวัสดีครับทุกคนครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะฮะส่วนขั้นตอนการทำนะฮะ ขั้นตอนการทำน้ำยาเคลือบยางดำนะฮะก็จะมีดังนี้นะครับ ส่วนผสมที่ผมใช้นะครับ ก็จะมีหนึ่งเลยน้ำมันเครื่องใหม่นะฮะน้ำมันเครื่องนี้เหลือมาจากเวลาที่เราไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องรถยนต์นะครับ ทุกคน น้ำมันเครื่องแล้วก็สองก็จะเป็นน้ำยาล้างจานครับผม สามจะเป็นน้ำมันพืชนะฮะ สี่จะเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ คนน้ำยาปรับผ้านุ่มกับซันไลนะครับ กับซันไลนี้มีหน้าที่คือทำให้ฝุ่นไม่เกาะยางรถเรานั่นเองนะครับ ทุกคน น้ำยาปรับผ้านุ่มกับซันไลนี้จะมีหน้าที่ เคลือบน้ำมันทั้งสองตัวนี้นะครับ เพื่อไม่ให้ฝุ่น เกาะยางรถยนต์นั่นเองนะครับ ปริมาณในการใส่นะครับ ก็แต่ละอย่างนะให้เท่ากันนะครับ ผมจะตัดก้นขวดมาแบบนี้นะครับ เพื่อตวงนะฮะทุกคนแล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นก้นขวดเหมือนกันเตรียมไว้เพื่อจะเอามา ผสมรวมกันนะฮะ แล้วก็เทเลยครับ น้ำยาปรับผ้านุ่มนะฮะหนึ่งส่วนนะฮะ น้ำยาปรับผ้านุ่มหนึ่งส่วน เทลงไปเลย สองก็เป็น น้ำยาล้างจานนะครับ ทุกคน เราทำเองไม่ใช้เองประหยัดที่สุดนะครับ ทุกคนน้ำยาล้างจานก็หนึ่งส่วนเช่นกันนะฮะ น้ำยาล้างจานหนึ่งส่วน เทลงไปครับ ใกล้เคียงหรือนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรนะครับไม่ซีเรียสครับผมใส่ลงไปครับผม สามน้ำมันพืชนะครับเนี่ยครับน้ำมันพืชกับน้ำมันเครื่องเนี่ยนะครับผมจะใส่อย่างละครึ่งเพื่อให้ได้หนึ่งส่วนตรงนี้นะครับ ทุกคน นี่สูตรนี้นะครับ มันจะน้ำมันพืชเนี่ย อย่างละครึ่งกับน้ำมันเครื่องเนี่ยก็คือว่าให้ น้ำมันเครื่องเนี่ย ให้ความหนืดของน้ำมันเครื่องนี่น้อยลงหน่อยหนึ่งนะฮะ จริงๆแล้วถ้าเราไม่มีสองอย่างนี้นะครับ ถ้าเราไม่มีอย่างใดอย่างหนึ่งนะฮะ เราก็สามารถใช้อย่างเดียวได้นะทุกคน เราสามารถอาจจะใช้แค่น้ำมันเครื่องใหม่หรือว่าน้ำมันพืชอย่างเดียวก็ได้เช่นกันนะฮะ ก็ดำเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นน้ำยาเคลือบยางดำได้เหมือนกันครับผม ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ยังไม่รู้นะฮะจะได้รู้จากคลิปนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับทุกคนอย่างมากนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ ส่วนคนที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรครับผม น้ำมัน อันนี้น้ำมันเครื่องน้ำมันพืชนะครับ ใส่ลงไปเลยทุกคนก็เหมือนเดิมครับเทลงไปผสมรวมกันแบบนี้นะครับ ก็เป็นว่าเสร็จเรียบร้อยครับผม ทุกคน คนให้เข้ากันนะฮะ แค่นี้เองครับ ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากใช่ไหมทุกคน ใครๆก็ทำได้นะฮะ เราทำไว้ใช้เองนะฮะ ประหยัดที่สุดครับ คือด้วยวิธีนี้เท่านั้นนะฮะ คือทำน้ำยาเคลือบยางดำนะฮะ เนี่ยนะครับ ส่วนผสมเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะนำมาบรรจุใส่ขวดไว้ลักษณะแบบนี้นะครับ บรรจุใส่ขวดไว้ หรือแล้วก็จะแบ่งออกมาใส่ขวดที่แบบว่ากดได้นะ กดฉีดได้อย่างนี้นะฮะ หรืออาจจะเป็นป๊อกกี้ก็ได้ทุกคน ป๊อกกี้ก็ใช้ดังงานได้เหมือนกันครับผม ผมก็เบนนั้นว่า เสร็จแค่นี้นะครับ รถเราจะใหม่ หรือไม่ใหม่เนี่ยมันอยู่ที่ยางนะครับผม ถ้ายางใหม่รถก็ดูใหม่ดูดีนะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับทุกคน สวัสดีครับ